เพื่อนๆแกงป่าของยายเมื่อวานเหลือนะยายจะดัดแปลงเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงมาดูวิธีทำของยายนะ ยายก็ซื้อเส้นใหญ่มาแล้ว ตั้งน้ำเดือดแล้วนะยายก็จะใส่เส้นลงไปลวก ใส่เส้นลงไปลวก ลวกเส้นเสร็จยายก็ตักขึ้นมา โอ้ยร้อน ยายเอาอันใหญ่หน่อย แล้วยายก็เอาแกงมาตั้งไฟ ตั้งไฟใส่กะทิลงไปให้มันมีน้ำหน่อย เรื่องของเรื่องคืออยากกินก๋วยเตี๋ยวแกง แต่ไม่มีใครเขาอยากกินด้วย ยายก็เลย พลิกแพลงเอาของที่เหลือ อันนี้ก็มี ถั่วงอกแล้วก็เต้าหู้ อยากกินก็ทำกินไม่ต้องรอเวลานะ ไม่งั้นรอทำเต็มสูตรอะเราไม่ได้กินหรอก พลิกแพลงเอาของที่มีนี่แหละ ไม่จำเจด้วย แกงน้อยพออุ่น เสร็จแล้วมันไหม้แล้ว แต่ว่ายายมีเคล็ดลับล้างหม้อไม่ต้องกลัว ก็ร้อนแล้วนะเพื่อนๆรู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยยายก็เติมน้ำสุกลงไปนะ เติมน้ำสุกลงไป วันนี้ไม่ได้ทำอะไร ก็เลยเก็บของที่มีอยู่เอามากิน เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเติมกะทิเติมน้ำลองชิมก่อนรสชาติ รสชาติ ไม่ผิดเพี้ยน คือถ้าเมื่อกี้ถ้ายายไม่เติมน้ำนะเค็มไปเลยอันนี้เติมน้ำแล้วพอดีเลย ยายก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแกงของยายแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ ง่ายๆ อาหารไทยพลิกแพลงได้นะ ยายก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแกงแล้วนะคะ มากินด้วยกันเพื่อนๆ อันเนี้ยขาดใบโหระพานะ ถ้ามีใบโหระพานะแจ๋วเลย มากินด้วยกันค่ะ